นี่สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้จะใช้ไป ซื้อกุ้ง ปลาหมึกมา ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะใช้จะมาต้มยำ มีทั้งน้ำข้นน้ำใส นี่เครื่องต้มยำ นี่มะเขือเทศนี่พริก ขี้หนูสวนตำบุบไว้เดี๋ยวจะปรุงแล้วก็นี่พริกขี้หนูทอด ผักชีไปเรื่อยน้ำมะนาว เห็ดฟาง หัวใหญ่ๆเลยเนี่ยจะใช้เอาแบบนี้เลยนะ เนี่ยแบบเนี้ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาต้มยำกันน้ำตาชัยตั้งน้ำให้เดือดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาใส่นม เป็นน้ำข้น น้ำข้นก็ได้น้ำใสก็ได้วันนี้ตาชัยทำสองอย่าง เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยท่านผู้ชม น้ำเดือดแล้วจะใช้ใส่เครื่องต้มยำไปเลย เนี่ย รากผักชี หัวหอมหอมแดงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ไปเลยทีเดียว เครื่องต้มยำ เนี่ยจะใช้ใส่เกลือไป เดี๋ยวปล่อยให้น้ำเดือดสักพักให้เครื่องต้มยำ เดือดให้ดีก่อน นี่ท่านผู้ชมเดือดพล่านแล้ว เราจะใช้มาปรุงกัน ปรุงก่อนนะค่อยใส่ นี่ผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายนิดหน่อย นี่รสดี เนี่ย เดี๋ยวชิมรสปรุงก่อนแล้วค่อยใส่ กุ้งใส่ปลาหมึก ว่ากุ้งปลาหมึกสุกไวไง เดี๋ยวฝ่าจะใส่เข้าไปแล้วมาฝ่าจะมาปรุงพอดี เหนียวหมด ฟอหมด ไปใช้ชิมหน่อย โอ้ยใช้ได้เลย เดี๋ยวน้ำมะนาวจะใช้จะมาปรุงข้างนอกนะ เดือดพล่านนะท่านผู้ชม นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ จะใช้ทำไว้ กุ้งอันนี้หมึกใส่ไปเลย อืม แล้วเดี๋ยวถ้าใช้จะมาแยกปรุงน้ำข้นใน ชาม เพราะในหม้อนี่เดี๋ยวหลานกินปรุงเข้าไปแล้วมันจะเผ็ด นะปลาหมึก อืม นี่มะเขือเทศ ใส่ไปเลย นี่โอ้โหเห็ดตาชัย หัวใหญ่ๆเงี้ยนะเห็ดบานหลานชอบกิน เห็ดบานๆเนี่ย ใส่ไปเลยแล้วเปิดไฟแรงๆเดือดมาก็ใช้ได้เลยโอ้โหล้นหม้อเลยคุณภาพล้นหม้อเลยท่านผู้ชม เต็มหม้อพอดีเลยเนี่ย อืม ต้มยำทะเลมีทั้งน้ำข้นน้ำใส เปิดไปไฟแรงๆ โอ้โหเต็มหม้อเลยเนี่ย กดเห็ดมันจมปิดฝาแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูกัน ท่านผู้ชมระหว่างรอให้น้ำเดือดตาชัยมาทำนี่เลย น้ำข้นทำในชามนะอย่าไปทำในนู้นเพราะตาชัย ในนู้นเดี๋ยวหลานกิน เนี่ย พริกเผา นม สด นี่น้ำมะนาว อือหือท่านผู้ชมไหมขอบอกขอบอกเนี่ย โอ้ยเข้มข้นเลย ขอบอกเลยเข้มข้นเลยเนี่ย นี่ใส่ไปนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวจะเรามาใส่ทีหลังอีก เนี่ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอเราตักอันนี้เดือดดีแล้วก็ตักใส่ แล้วมา ปรุงทางหน้าอีกทีเดี๋ยวมาดูน้ำเดือดเอ้ยที่ต้มเดือดยัง เดือดแล้วท่านผู้ชม อืมตักฟองทิ้งหน่อย โอ้โหนี่ดูกุ้งตัวใหญ่ๆนี่ เป็นไงพี่น้อง อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยใครชิมน้ำหน่อย โอเคพอดีเลย พอพอไปนะ เดี๋ยวกุ้งจะเหนียวปิดไฟเลย นี่ท่านผู้ชม กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ต้มยำทะเล ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก นี่ใส่เห็ดฟางกับข้าวตาชัยมีหนวดมือนี้ อืมนี่โรยลงไป อันนี้ตาชัยยังไม่ปรุงนะแต่งให้ดูเฉยๆเดี๋ยวตาชัยจะมาปรุงในชามให้ดู ไปปรุงในชามมันเมื่อกี้ปรุงไปเที่ยวแล้ว นี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ตาชัยปรุง ใส่พริกใส่นมใส่ พริกเผาไว้แล้วนี่ตาชัยใส่น้ำปลา ใส่ ให้แซ่บๆไปเลยเนี่ย เนี่ย ให้แซ่บไปเลย อืม โอ้โห ท่านผู้ชมไหม เนี่ยปรุงให้เห็นเห็นเลย ตักน้ำร้อนๆเดือดๆนะใส่เข้าไป นี่ นี่เห็ด นี่เห็ด อืมเห็ด โอ้โหท่านผู้ชมไม่น่ากินมากเลย อืม อืมหัวกุ้ง อืม กุ้ง อืม อืม อืมหมึก โอ้โหน่ากินมากคุณผู้ชมเป็นกับแกล้มก็โอ้โห ข้าวหมดหม้อเนี่ย เป็นกับข้าวก็ แหลมเลยท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ใส่พริกลงไป พริกขี้หนูสวนนี่ พริกขี้หนูทอด ใส่ลงไป นี่ โรยด้วยผักชีต้นหอมเอ้ยโรยด้วยผักชีใบเลื่อย เป็นไงน่ากินไหม ต้มยำทะเลใส่กุ้งใส่ปลาหมึก น้ำข้นกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ น่ากินมากคุณผู้ชมเอ้ย เราไปทำกินกันดูไม่ยากเลยใช่ไหมไม่ยากเลยอยากกินอะไรก็ทำอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากมื้อนี้ไปกินกันได้เลยเนี่ยกินข้าวกันให้อร่อยนะต้มยำทะเลน้ำข้นกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ขอบพระคุณครับขอบทุก คุณทุกคนสวัสดีครับ